ครับก็คือช่วงสุดท้ายของรายการครับกับช่วง Open Box นะครับที่ก๊อฟและผมเนี่ยจะมาพูดคุยและเปิดอุปกรณ์ดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมเผอิญว่ามีแฟนเพจนะครับส่งมา
หืม มีด้วยเหรอ
มีครับเอาพูดถูกพูดจะเสียเลย
โอ้ต้องมีสิครับ
มีมีมีแฟนคนติดตามนะครับก็ส่งมาบอกว่า
อ่าครับผมอืม
ทางพี่ก๊อฟเนี่ยกูรูไอทีแมนเนี่ยนะครับก็ไม่มีพวกโน้ตบุ๊กที่เป็นตระกูล
ฮะ
เอ เอ็ม ดี บ้างหรอ
อ่า
มีแต่ Intel Intel อ่าเราไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับเรา
อ่า ครับ
เลยขอมาปุ๊บเราจัดให้เลย
คุณก๊อฟเลยจัดมาเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับกับรุ่นนี้เลยครับ ASUS เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ แซด ครับ
อือหื
อืมตัวนี้ครับ
อ
เอ เอ็ม ดี เราไปดูสเปคกันหน่อยว่าตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี และกราฟิกเป็นแบบไหนครับเป็นไงครับ ซี พี ยู นี่เป็น Quad Core แล้วนะครับแล้วก็มีกราฟิก เอ เอ็ม ดี Radeon ถึงสองกิกเลย
ครับ
แน่นอนครับคำถามที่เขาอยากรู้มาก
อยากรู้
ว่า performance เป็นยังไงนะครับแล้วก็ทดสอบมาแล้วนะครับบน
อ่า
performance test แปดนะครับได้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนน
โอ้โหก็อยู่ในระดับกลางๆ
ใช่ครับต้องบอกว่าพอ
อืม
test ออกมาเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมากสำหรับในเรื่องของเกมนะครับอาจจะอยู่ระดับกลางๆคนที่เล่นเกมออนไลน์
ฮะ ใช่ครับ
นะครับหรือกราฟิกประมาณกลางๆเนี่ยตัดต่อเนี่ยโอเค
อ่า ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าจะเป็นพวก performance เกม ทรี ดี ใหญ่ๆเนี่ย
ก็ยังต้องพิจารณานิดนึง
ใช่ครับแต่มาพร้อมกับหน้าจอ
ครับ
สิบห้า นิ้วแต่เสน่ห์ของตัวนี้คือดีไซน์ครับผมบอกเลยว่าผมชอบลวดลายและดีไซน์มากนะครับ
อืมใหญ่ดีใหญ่ดี เออดูทรงดูทรง
ดูสั่งมีลวดลายไหมวัสดุที่ใช้เป็นแบบโลหะเพราะเขามีเทคโนโลยีเรียกตัวที่วางมือเนี่ยเป็น
อ่าฮะ อืม
Icy Cool
อือหือ
คือลดความร้อนตัวผมทดสอบแล้วนะครับทดสอบบนโปรแกรมเนี่ยแล้วรู้สึกว่าทำงานนานๆหนักๆเนี่ยก็อุ่นๆเองไม่ถึงว่าร้อนไม่ถึงว่าร้อนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือระบบเสียงนะครับเป็นโซนเนี่ย
ครับผม อ่า ครับผม ครับเป็นไงบ้าง Sonic Master อือหือ
อ่านะครับระบบเสียงนี่เป็น Sonic Master
ครับ
ซึ่งเรียกว่าให้เสียงเนี่ยคุณภาพดีเลย
ค่อนข้างเสียงเคลียร์
อ่าคุณคุณภาพเสียงเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแต่มีอันนึงคือที่ผมอยากแนะนำก็คือตัวนี้ฮะ
นะครับ อ่าฮะ ตัวไหนเอ่ย
Audio Wizard
Audio Wizard ต้องเกี่ยวกับเรื่องของเสียงแน่นอนเลย
แน่นอนครับเพราะบางทีเราต้องการความบันเทิงถูกไหมฮะ
ฮะ
ท่านผู้ชมก็อาจจะต้องการความบันเทิงเล่นเกมดูหนังฟังเพลง
ใช่ครับ
นี่ครับสามารถปรับโหมดให้เรื่องการใช้งานง่ายๆใช่ครับ
อ๋อมีหลายโหมดด้วยนะครับผม
นอกจากนั้นตัวนี้ยังมีเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งครับบกนั่นคือ
Two second instant on
มันคืออะไรครับบก
มันคือการที่จะเปิดเครื่องด้วยความรวดเร็ว สอง วินาทีเท่านั้นแบบ True ด้วยนะ
ใช่ครับ
บางคนบอก
อ่า
สอง วินาทีก็โอ้โหรอไป แต่นี่
อ่า
True เลย
คืออย่างนี้ฮะคำว่าไม่ได้กดปุ่มปุ๊บเปิดปั๊บนะ
ฮะ ใช่ครับ
มันมาจาก sleep mode
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดว่ากดปุ๊บต้องติดเลยสองนาทีเพียงว่าในการใช้โหมดฟังก์ชัน
ใช่ครับ
sleep mode เนี่ยเหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่เรากดปุ๊บเนี่ยในพอเข้าโหมด
อืม ถูกต้องครับ
sleep
เราจะดับจอ
ไปอ่าแล้วกดเข้ามาใหม่ปุ๊บ
มันก็จะเด้งขึ้นมาภายในสองวินาทีนะครับ
ภายในสองวินาทีก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นก็คือพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจัดมาครบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
อื้อฮือ
ยู เอส บี สามจุดศูนย์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
วี จี เอ port
อืม
เอช ดี เอ็ม ไอ port
อืม
นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวในส่วนของ ดี วี ดี Writer
อื้อฮือ
นะครับ
ด้านนี้ด้านนี้
ดี วี ดี Writer นี่เป็น Super Multi เลย
ครับผม
นะก็คือมาสามารถรองรับ ดี วี ดี ที่เป็น Layer เก้า ได้ด้วย
อื้อฮือ
นะครับ
ครับผม
นะครับ
เปิดให้ดูกันเลย
นอกจากนั้นนะครับบก.ผมยังชอบอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวนี้เขาจะมี
ครับ
ASUS Web Storage
อื้อฮือ
นั่นก็คือเป็นระบบคลาวด์
อ๋อ ให้เราฝากข้างบนได้ด้วย
ทายว่าเท่าไหร่
ก็ประมาณ สองกิกมั้ง ธรรมดาธรรมดา
เขาจัดให้ สิบหก ครับ
สิบหก เลยเหรอโอ้โฮ
สิบหก กิก ระยะเวลาฟรี หนึ่ง ปี
อ๋อ
นะครับก็ทำให้เราฝากข้อมูลได้
ครับ
เพราะจริงๆเขาสามารถใช้ร่วมกับในเรื่องของอะไรครับ พวกในส่วนของสมาร์ทโฟนเขาด้วย
อืมใช่
นะครับ นอกจากนั้นก็คือตัวนี้ก็จะมี warranty ให้ สอง ปีนะครับ
ๆ อืม
ก็จะบอกว่าคนที่เป็นสาวก เอ เอ็ม ดี เนี่ยคงจะชอบพอสมควร
ครับผม
นะครับ
ก็ไปตามคำขอ
จัดไปครับ จัดไป
เขาขอมาเราก็เสนอไปนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับ
นะครับ
ก็สำหรับอุปกรณ์ดีๆนะครับที่มาพูดคุยกันวันนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับ เราอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ไอ ที นะครับ แอปพลิเคชันที่มานำเสนอผ่านทางน้องแนนซี่ รวมทั้งอุปกรณ์ใหม่ๆ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ หากท่านใดมีคำถามหรือว่าอยากจะแนะนำนะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจด้านล่างครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับ เวลาเดิมครับ สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ทางช่อง เอ็ม คอท Family หมายเลข สิบสี่ ครับ ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ